ชีวประวัติ ปฏิปทา และพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่แหวน สุจิณโณ พระอรหันต์แห่งดอยแม่ปั๋ง เสนอ ตอนที่19เรื่อง เนื่องจากกรรมเก่า พระเดชพระคุณหลวงปู่แหวน สุจิณโณ มีโรคเรื้อรังอยู่อย่างหนึ่งซึ่งแพทย์ ไม่สามารถชี้เหตุของโรค และรักษาให้หายขาดได้ เพียงแต่ทุเลาเท่านั้น ไม่มีผู้ใดทราบว่าท่านเป็นมาเมื่อไหร่ และโรคนี้เอง ที่เป็นวิบากขันทรมานท่านตลอดมา โดยเกิดเป็นแผลที่ก้นกบ ปากแผลกว้างยาวประมาณ1 เซนติเมตรแผลนี้ ถ้าเกิดการอักเสบขึ้นมา จะมีอาการบวมแดงรอบๆปากแผลจะคันอย่างรุนแรง หลวงปู่เล่าว่าแผลดังกล่าวนั้นเป็นผลมาจากอดีตกรรมของท่าน เมื่อท่านยังเป็นเด็กได้นำควายออกไปกินหญ้าในทุ่งนา เผอิญควายดื้อต้อนไปทางหนึ่งกลับไปอีกทางหนึ่ง เมื่อเหนื่อยเข้าหลวงปู่เกิดความโกรธจึงใช้มีดสับเข้าที่กกหางของควาย เมื่อทำให้ควายได้รับบาดเจ็บจนเลือดไหลเกิดความสงสาร แต่ไม่ทราบว่า จะหายาอะไรมารักษาบาดแผลได้ เผอิญควายถ่ายมูลออกมาหลวงปู่จึงเอามูลมาทาบาดแผลให้มัน ปรากฏว่าแผลได้หายภายใน7 วันฉะนั้น หลวงปู่จึงเรียกแผลที่ก้นกบท่านว่าเป็นแผลที่เนื่องมาจากกรรมเก่า แต่ท่าน ไม่ได้เรียกว่าก้นกบเหมือนคนทั่วไป ท่านเรียกว่าหางสุด เพราะเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่ท่านฟันกกหางควายตัวนั้นเมื่อสมัยยังเป็นเด็ก นอกจากนี้ท่านยังเป็นต้อกระจกที่ในตาซ้าย และเป็นต้อหินที่ในตาขวา แต่ท่านไม่ยอมรักษาตัวในโรงพยาบาล จึงทำให้การรักษาพยาบาลเป็นไปด้วยความลำบากอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการสนองตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กรอบกับที่วัดดอยแม่ปั๋งมีส่วนช่วย ในการหาทุนสร้างตึกสุจิณโณ ภายในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์จึงส่งแพทย์มาตรวจรักษาหลวงปู่ที่วัดเป็นประจำ ถ้าในกรณีที่หลวงปู่อาพาธหนัก ทางคณะแพทย์ จะนำวิทยุรับส่งมาติดตั้งทั้งนี้เพื่อรายงานผลการรักษาให้ทางสำนักพระราชวังทราบทุกระยะ เพื่อนำความขึ้นกราบบังคมทูลฝ่าละอองธุลีพระบาทให้ทรงทราบทุกระยะจนกว่าจะหายเป็นปกติ วันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2520 เวลา 3 นาฬิกา ขณะที่หลวงปู่แหวนกราบพระมีอาการหน้ามืด เมื่อลุกจากที่นั่ง ทำให้เสียการทรงตัว เซไปแล้วล้มลง ผลจากการล้มครั้งนั้น ทำให้เกิดรอยช้ำที่แขนและไหล่ซ้าย เป็นผล ให้สุขภาพของท่านทรุดลงเรื่อยมา ตอนเย็นของวันที่ 24 กรกฎาคม ท่านเกิดอาการท้องร่วงอย่างแรงมีไข้ ร่างกายอ่อนเพลีย หลังจากนั้นเป็นต้นมา แม้ว่าแพทย์จะทำการรักษาอย่างดีก็ตามแต่หลวงปู่ ก็ยังมีอาการอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าจะไม่มีอาการของโรคใดๆปรากฏก็ตาม จนกระทั่ง เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2520 เวลา 16.40 น.ท่านล้มลง ขณะที่ลุกขึ้นจะไปห้องน้ำ สีข้างด้านซ้ายไปถูกกับโคมตะเกียงน้ำมันก๊าซทำให้มีรอยแผลถลอกของผิวหนัง และรอยช้ำของผิวหนังด้านซ้าย แขนด้านซ้ายได้รับบาดเจ็บ ทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนตามมาคือปัสสาวะไม่ออกถ่ายอุจจาระลำบากคณะแพทย์ได้ประชุมปรึกษาหารือร่วมกับท่านพระอาจารย์หนูสุกิโต ที่ประชุมมีความเห็นร่วมกันว่าจะต้องดูแลรักษาหลวงปู่อย่างใกล้ชิดภายในที่อยู่ของท่านเอง เนื่องจากไม่อาจจะนิมนต์ให้หลวงปู่ไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้ หลวงปู่มีความประสงค์จะรักษาตัวอยู่เฉพาะแต่ในที่อยู่ของท่านเอง ซึ่งท่านพระอาจารย์หนูก็ต้องการให้เป็นไปตามความประสงค์ของหลวงปู่ทุกประการ ขณะที่หลวงปู่อาพาธอยู่นั้น ท่านมักจะสงบจิตเข้าอยู่ภายในเกือบตลอดวันตลอดคืน ดูอาการภายนอกของท่าน จึงดูเหมือนว่าจะหมดหวังเอาทีเดียวบางครั้งท่านไม่ยอมพูดไม่ยอมฉันเป็นเวลาหลายวัน ถึงเวลาฉันอาหารฉันยาฉันน้ำปลุกท่านขึ้นมา ท่านลุกขึ้นนั่งแต่จิตท่านยังอยู่ในความสงบ เวลาป้อนอาหารใส่ปาก อาหารก็ค้างอยู่ในปากเช่นนั้นเองเพราะท่านไม่เคี้ยว เอาน้ำให้ดื่มเอายาให้ฉันก็เหมือนกัน ตาของท่านลืมค้างอยู่ไม่กระพริบ ดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวา ทั้งนี้เพราะท่าน ยังไม่ถอนจิตออกจากความสงบภายใน ออกมารับอารมณ์ภายนอก จนกระทั่งวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2522 ทางวัด ได้จัดให้มีงานผูกพัทธสีมา เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระสังฆราช ซึ่งทางวัดได้กราบทูลอาราธนาให้เสด็จมาในงานและเสด็จมาเยี่ยมหลวงปู่ ขณะที่หลวงปู่ยืนครองผ้าอยู่ โดยมีพระอาจารย์หนูและพระอุปถากคอยช่วยเหลือ เมื่อห่มเสร็จแล้วเอี้ยวตัวจะเดินก้าวขาออกไป เผอิญขาที่ก้าวไปนั้นไปเหยียบชายจีวร ทำให้เสียการทรงตัวล้มลง สุดวิสัยที่พระอุปถากและผู้อื่นจะรับไว้ได้ทัน อาการล้มครั้งนี้ ทำให้มีอาการเจ็บซี่โครงเจ็บบั้นเอว เจ็บกระดูกสันหลัง ลุกขึ้นไม่ได้ต้องนอนอยู่กับที่นอน สมเด็จพระสังฆราชต้องเสด็จเข้าเยี่ยมอาการอาพาธของหลวงปู่ในที่อยู่ของท่าน พระองค์ประทับนั่งซักถามอาการหลวงปู่ และรับสั่งสนทนากันพอสมควรแก่เวลาแล้วจึงเสด็จกลับ ตอนบ่ายภายหลังจากพิธีตัดลูกนิมิตแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จเยี่ยมหลวงปู่พระองค์มีพระราชดำรัสถามอาการจากหลวงปู่ และได้สนทนาธรรมกับหลวงปู่โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวรร่วมอยู่ด้วย พอสมควรเจเวลาแล้วจึงเสด็จกลับ ผลจากการล้มครั้งนี้ลุกนั่ง ยืดตัวตรงเช่นธรรมดาไม่ได้ เพราะเจ็บซี่โครง และเจ็บกระดูกสันหลังดังนั้น เวลาลุกนั่งเวลาฉัน และเวลาทำสรีระจิตแพทย์ต้องให้ใส่เผือกไว้ตลอดเวลายกเว้นเวลานอน ผลการตรวจของแพทย์ทางเอ็กซเรย์ ไม่พบความผิดปกติทางด้านกระดูกดังนั้นการรักษาของแพทย์ นอกจากจะรักษาทางยาแล้ว ยังรักษาด้วยการจี้ด้วยเครื่องไฟฟ้า การรักษาด้านสรีระบำบัดคือ ให้หัดเดินในบาร์ เมื่อเวลาพอลุกได้ให้นั่งรถเข็น เพื่อเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถหลวงปู่อาพาธครั้งนี้ รักษาอยู่ประมาณ1 เดือนจึงหายเป็นปกติ เจ้าประคุณหลวงปู่แหวนสุจิณโณ นับเป็นพระอริยสาวกที่สืบทอดพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อายุยังน้อยตราบสิ้นอายุไข ท่านเป็นพระที่กรอบด้วยองคุณของสงฆ์คือ สุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรง ญายาปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรม สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติชอบ นอกจากนี้ยังมีจริยวัตรที่งดงาม มีความสง่าผ่าเผย การแสดงหรือปารภธรรมของท่าน มีความไพเราะอ่อนโยนนุ่มนวลละมุนละไม ธรรมโมวาทของท่านประเสริฐเลิศด้วยเมตตาธรรมแสดงถึงข้อปฏิบัติทางด้านจิตใจที่สูงส่ง มักเป็นคำสอนสั้นๆกินความหมายลึกซึ้ง กรอบด้วยคุณประโยชน์ซึ่งท่านได้รับได้รู้ได้เห็นจากการปฏิบัติประพฤติธรรมของท่าน มุ่งชี้ทางให้ผู้ปฏิบัติประคองชีวิตโดยยึดหลักสัจธรรม ต้องกับกาลสมัยและสภาพของสังคมในปัจจุบัน ยอดแห่งธรรมะของท่านอยู่ที่การเสียสละ สละทั้งนอกทั้งใน สละทั้งวัตถุสิ่งของ เท่าที่เจริญปฏิบัติได้การสละที่ลึกซึ้งอีกระดับหนึ่งคือ การสละทางความรู้สึก สละอารมณ์ที่ยึดติดในจิตใจ อันเป็นการสละที่ทำได้ยากยิ่งเช่น สละความโลภโกรธหลงความเกลียดอันจะเห็นได้จากเสนาสนสถานของพระคุณท่าน ซึ่งไม่มีสมณบริขารที่เป็นส่วนเกินของภิกษุอยู่เลยนับว่าท่านเป็นพระอรหันต์ที่บริสุทธิ์หมดจด ตลอดระยะเวลายาวนานกว่า 78 ปีที่ท่านอยู่ในสมณเพศ นับแต่ปีพุทธศักราช 2451 เป็นต้นมา ยังคุณประโยชน์ใหญ่หลวงแก่เหล่ามนุษยชาติ ตรงตามปณิธานขององค์ท่าน ที่จะคงอยู่ในสมณเพศตราบสิ้นอายุขัย ดังสัญญาที่ได้ให้ไว้แก่โยมมารดาทั้งนี้เพราะท่านตระหนักดีว่าอันความปรารถนาสูงสุดของมารดานั้น คือการมีบุตรผู้ทรงคุณธรรม สำหรับผู้ที่มีจิตใจศรัทธาเลื่อมใสพระคุณท่าน จะเห็นพ้องต้องกันว่า เมื่อบุคคลใด ได้มานะ พยายามเดินทาง เข้าไปจนถึงวัดดอยแม่ปั๋ง นอกจากความประสงค์ที่จะได้กราบนมัสการหลวงปู่แล้วส่วนใหญ่ก็ปรารถนา ที่จะได้ฟังธรรม อันเป็นโอวาทานุสาสนีจากท่าน ซึ่งเป็นการช่วยเพิ่มพูนศรัทธาและความวิริยะอุตสาหะ ในการปฏิบัติให้เป็นทวีคูณ ธรรมคำสั่งสอนของท่าน ย้ำความสำคัญของการปฏิบัติภาวนากรรมฐานว่า เป็นหนทางเดียวที่จะพาให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ถูกต้องตามคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา ท่านไม่ได้ละเลยหรือประมาทในคุณค่าของความเพียรปฏิบัติแม้เพียงเล็กน้อย คำสอนของท่านบางครั้งเป็นใจความสั้นๆเพียงพอที่จะเป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ฟัง เพราะจุดหมายของผู้ปฏิบัติต้องเป็นไปเพื่อปัจจตังคือ ได้เห็นจริงรู้จริงด้วยตนเอง ธรรมโมวาทของท่าน จึงสามารถนำผู้ปฏิบัติให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เวลาท่านให้โอวาทแก่ศิษยานุศิษย์ที่ไปนมัสการถ้ากล่าวถึงศีลท่านจะกล่าวย้ำลงไปที่กายคือ ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งนี่แหละคือศีลห้าถ้าจะรักษาศีล ก็ให้รักษาที่นี่คือสิ่งทั้งห้า ที่เราสมมติเรียกกันตามภาษาโลกว่าตัวเรานี้ถ้าเรารักษาตัวเราให้อยู่เป็นปกติ ไม่ไปละเมิดสิทธิในชีวิตของผู้อื่นสัตว์อื่นไม่ไปละเมิดในทรัพย์สินของผู้อื่น ไม่ล่วงละเมิดสิทธิในสามีภรรยาและหญิงชายที่ต้องห้าม ไม่กล่าววาจาทำให้ผู้อื่นเสียหายโดยเจตนาอันเป็นคำเท็จไม่ดื่มน้ำเมา อันเป็นมูลเหตุแห่งความประมาท ถ้ารักษาตัวเราให้อยู่ขอบเขตอย่างนี้ได้หลวงปู่ท่านเรียกว่ารักษาศีล ศีลในทัศนะของหลวงปู่แหวนไม่จำเป็นต้องไปขอจากใครต้องทำ ต้องงดเว้นให้เกิดให้มีขึ้นในตนของตนเองจึงจะเป็นศีลที่สมบูรณ์ ศีลที่ไปขอมาจากผู้อื่นหลวงปู่ท่านเรียกว่าศีลขอศีลยากศีลจนไม่ใช่ศีลมั่งมีสีสุข หลวงปู่สอนให้รู้ถึงอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหลวงปู่ได้เน้นถึงสมุทัย เหตุที่เกิดทุกข์ท่านได้กล่าวว่าตัณหามักจะเกิดในปัจจุบันเกิดทางวาจาเกิดขึ้นทางกายเกิดขึ้นทางใจ สังขารกับสมุทัยนี้เป็นอันเดียวกัน เวลากำหนดจิตเข้าไปจึงจะเห็น นึกถึงสภาพคนนั้นคนนี้ จะนอนไม่หลับทุกข์ก็เกิดขึ้นตรงนี้สมุทัยก็เกิดขึ้นตรงนี้เหมือนกันนิโรธความดับทุกข์ก็เกิดอยู่ที่นี่เหมือนกัน เกิดอยู่ที่นี่ทั้งหมดไม่ได้เกิดจากที่อื่น แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วพิจารณาให้รู้แจ้งตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรม ศีลก็คือการนำความชั่วออกจากกายจากใจของตน ศีลนำความผิดออกจากกายวาจาใจของตนอันเป็นที่ตั้งของมรรค เป็นหนทาง ที่จะทำให้ความทุกข์ทั้งหลายสิ้นสุดลงไป กล่าวได้ว่า ท่านสอนให้รู้เหตุของทุกข์และทางดับทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ในด้านปฏิบัติธรรมเกี่ยวกับสมาธิภาวนา หลวงปู่จะแนะนำให้เอาพุทโธเป็นอารมณ์ของจิตไปก่อน เมื่อบริกรรมพุทโธจนจิตเป็นสมาธิแล้วให้วางพุทโธแล้วกำหนดผู้รู้คือจิต เมื่อพักอยู่ในความสงบพอสมควรแล้ว ให้ถอนจิตขึ้นมากำหนดพิจารณากาย เพียงส่วนใดส่วนหนึ่งก่อน พิจารณาอยู่จุดเดียวจนเกิดความชำนิชำนาญ แล้วจึงขยายต่อไปสู่ส่วนอื่นจนทั่วทุกส่วนของร่างกายเบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไป เบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงมาพิจารณาให้รู้ให้เข้าใจให้หมดสงสัย ทั้งกายตนกายผู้อื่นทั้งหญิงทั้งชาย พิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงในไตรลักษณ์ อย่าให้ส่งจิตออกภายนอกกายเอากายนี้เป็นเป้าหมายในการพิจารณาเอากายนี้เป็นมรรคเอากายนี้เป็นผล ถ้าผู้ปฏิบัติส่งจิตออกรู้ภายนอกจากกายนี้เป็นการปฏิบัติที่ผิดทาง การเจริญภาวนาโดยยึดเอาอายตนะภายในหก มาเป็นอารมณ์เพื่อทำให้ใจสงบหลวงปู่แหวนสอนให้รู้ว่าการพิจารณาต้องน้อมเข้ามาสู่ภายใน พิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงเมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็จะวางเอง หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้กล่าวว่า เหตุ ก็ของเก่านี่แหละแต่ไม่รู้ว่าของเก่า ของเก่าได้แก่ขาแขน ตาหูจมูกลิ้นกาย เมื่อเวลาปฏิบัติภาวนา ก็ให้พิจารณาอันนี้แหละให้รู้แจ้งภายในจึงจะไปนิพพานได้ นักปฏิบัติต้องพิจารณาตรงที่ขนเล็บฟันหนังเนื้อ ให้พิจารณากายพิจารณาใจ ให้เห็นให้เกิดความเบื่อหน่าย ผู้ปฏิบัติต้องน้อมเข้าหาสมมุติให้เกิดเป็นวิมุตติ พิจารณาให้รู้แจ้งสมมุติให้เกิดเป็นวิมุตติพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้อันนี้หลวงปู่ท่านได้สอนให้เรารู้ถึงของเก่าซึ่งไม่จีรังยั่งยืนจะต้องผุเน่าเปื่อยไปในที่สุด หลวงปู่แหวนเน้นคำสอนของท่านโดยกล่าวว่า ในพระพุทธศาสนา พระอุปัชฌาย์ไม่ว่าใคร เวลาให้บรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตรต้องสอนกรรมฐานห้าคือ ยกเกสาโลมานาขาดันตาตะโจขึ้นสอน คือบอกให้กุลบุตรผู้เข้ามาบรรพชาอุปสมบท ให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง สิ่งที่มีอยู่ในตนนี่แหละเป็นมูลกรรมฐานเป็นตัวกรรมฐาน คนเราเกิดความรักความชัง ก็เพราะกายนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพิจารณากายนี้ให้เข้าใจ หลวงปู่ท่านย้ำบ่อยๆว่าคนเรานั้นมารักมาหลงมาติด มาเห็นว่าสวยมาเห็นว่างาม จนเกิดฉันทราคะนั้น เห็นอยู่ที่ผิวหนังเท่านั้นถ้าลอกผิวหนังออกลองพิจารณาใคร่ครวญดู สิ่งที่เรารักเราหลง สิ่งที่เราเห็นว่าสวยว่างามนั้นมันอยู่ตรงไหน ลอกส่วนที่มันปกปิดความจริง ซึ่งมีเพียงนิดเดียวแต่ปัญญาเรามองผ่านทะลุเข้าไปไม่ได้ ส่วนใหญ่ ที่เหลือเป็นอย่างไร น่ารักไหม น่าหลงไหมสวยงามไหม ให้เปล่าๆเอาไหม แถมกระดาษราคาเท่านั้นเท่านี้ให้อีกเอาไหม ถึงกับจ้างแล้วยังไม่มีใครเอา ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ของที่น่ารักน่าหลง ของสวยของงามอย่างที่เราเข้าใจ ถ้าความจริงเป็นความจริงใครล่ะจะปฏิเสธ หลวงปู่แหวนได้ยกเอาความอดกลั้นเป็นบารมีธรรม โดยอาศัยความเพียร ละกายทุจริตวจีทุจริต ละมโนทุจริต เอาอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายเป็นเครื่องกั้นโดยตั้งความสัตย์ให้จริงกายจริงวาจาจริงใจ อดทนทั้งกายอดทนทั้งวาจาอดทนทั้งใจ ละบาปทางกาย ละบาปทางวาจา ละบาปทางใจให้หมดไปแล้วก็จะเป็นสุขใจตั้งอยู่ในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รักษากรรมบท ศีลรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าศีลแปด รักษาตาหูจมูกลิ้นกายให้หมดจด กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหาเปรียบเสมือนแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลไม่มีที่เต็มชั้นใดก็ดี กามตัณหา ไม่มีที่พอไม่มีพอดีก็ดี ภวตัณหา วิภวตัณหาเป็นแหล่งก่อให้เกิดความทุกข์ก่อความเดือดร้อนไม่มีที่สิ้นสุดจนธาตุสี่ขันธ์ห้าแตกดับนั่นแหละจึงจะหลุดพ้นจากตัณหาเหล่านี้ ท่านได้สั่งสอนให้ตั้งมั่นอยู่ในศีล อดีตที่ล่วงมาแล้วอย่าไปคำนึงมาเป็นอารมณ์ อดีตอนาคตต้องตัดให้หมด อัตตาหิอัตโนนาโถแปลว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ให้ตั้งอยู่ในไตรสรณคมตลอดชีวิตจึงจะหลุดพ้นจากตัณหาทั้งปวง หลวงปู่แหวน จะย้ำแก่ศิษย์ว่า อดีตเป็นธรรมเมา อนาคตเป็นธรรมเมา ปัจจุบันเป็นธรรมโม อดีตเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้วผ่านไปแล้วดีชั่วก็ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้ว ถ้ามัวคำนึงอยู่เป็นธรรมเมา คือมัวเมา กับสิ่งที่มันผ่านเราไปแล้ว สิ่งใดที่ผ่านไปแล้วไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ อนาคต คือสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดยังมาไม่ถึงยังไม่เกิดยังไม่มี ถ้ามัวไปคำนึงถึงอยู่ก็เป็นธรรมเมา คือมัวเมาอยู่ในสิ่งที่มันยังไม่เป็นความจริง เปรียบด้วยความฝันเท่านั้น การทั้งสองเป็นการกระทำที่เสียเวลาไปเปล่า ปัจจุบันเป็นธรรมโม เพราะสิ่งต่างๆที่เราเห็นเราเกี่ยวข้องสัมผัสอยู่นั้นมันเกิดมีอยู่ในปัจจุบัน เราจะละความชั่วก็ต้องละในปัจจุบัน สร้างความดีให้เกิดให้มีขึ้นในตน ก็ต้องสร้างในปัจจุบันดังนั้นปัจจุบันจึงเป็นธรรมโม หลวงปู่แหวนท่านสอนว่าทุกคนที่เกิดมา ย่อมมีคนสรรเสริญคนนินทา เมื่อเขาว่าเรา เราก็อย่าไปรับมาเก็บไว้ในใจ ปล่อยให้มันผ่านไปเสีย กายของเราก็ปกติดีอยู่แล้วจะต้องไปเดือดร้อนทำไม เรารู้อยู่ว่ากิเลสมันไม่ดีตัวเราเองก็ไม่ดีมีความรักความชังความโกรธความโลภความหลงเกิดขึ้นก็เพราะตัวกิเลสนั่นแหละต้องตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรม ตั้งอยู่ในการบำเพ็ญกุศล ละบาปทางกายทางวาจาทางใจ บาปอันใดที่ยังอยู่ละให้หมดวางเสียให้หมดก็จะสบาย การบวชเป็นพระเป็นเณรก็ตามอุปัชฌาย์ท่านก็ได้ชี้สอนเข้ามาทางกายคือผมขนเล็บฟันหนังนี้ ฐานเป็นที่ตั้งของกรรม กรรมพาหมุนอยู่นั่นแหละ ของดีก็อยู่ในนี่แหละดีใจเสียใจ นินทาสรรเสริญทุกสุขสมมติวิมุตติก็เกิดในนี้ เวลาภาวนานั่งไปนานๆ ทุกข์ก็เกิดขึ้นเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บเอว ง่วงเหงาหาวนอน ก็เกิดอยู่ที่นี่กายทุจริตวาจาทุจริตใจทุจริตนำออกให้หมด แล้วรักษากายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตไว้ เมื่อนำทุจริตออกไปหมดแล้วคงเหลือแต่สุจริตธรรมตั้งอยู่ในศีล กายก็เป็นศีลวาจาก็เป็นศีลเป็นธรรม เป็นมรรคเป็นผล ตั้งขึ้นในจิตในใจละวางทุจริตธรรม สุจริตธรรมตั้งอยู่แล้วจิตใจก็เบาสบาย อดีตที่ล่วงมาแล้วหลายปีหลายเดือน ยังเก็บมาไว้ในใจ มันก็จะเดือดร้อนต้องเอาออกให้หมด หลวงปู่แหวนท่านว่า ต้องอาศัยความหมั่นความเพียร พบทางแล้วจึงจะนำออกได้ นำออกจากจิตจากใจนี้ตาหูจมูกลิ้นกายเหล่านี้เป็นเหตุรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะเกิดขึ้นถ้าพอใจก็ดีถ้าไม่พอใจก็ชังเขาเกลียดเขา เมื่อเวลาเกิดขึ้นหลวงปู่ท่านให้นำออกเสีย จาโค ปฏินิสโค สละคืนถอนออกจากใจนี้เสีย เรื่องของกามนี้หลวงปู่แหวนได้ยกเอากามตัณหามาแสดงชี้เห็นว่า กามกิเลสเป็นบ่อกเกิดแห่งการฆ่า การตาย ชิงดีชิงเด่นกิเลสตัวเดียวทำให้เกิดการต่อสู้การแย่งกัน ความรักความชังก็จะบังเกิดขึ้นในจิตใจเพราะกาม ท่านได้สอนให้พิจารณาถึงสังขารร่างกาย พิจารณาเข้าไปถึงผมขนเล็บฟันหนังแต่จากปัญจกกรรมฐานห้า กายคตากรรมฐาน เป็นฐานที่ตั้งของกาม ทุกข์มันก็เกิดอยู่ที่นี่ สมุทัยก็เกิดอยู่ที่นี่ น้อมเข้า ทั้งขันธ์ห้า ธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ พิจารณากำหนดเข้าไปแล้วจะเห็นว่า กามนั้นเป็นของไม่อัศจรรย์ อย่าหลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ทำใจให้บริสุทธิ์ทำกายให้บริสุทธิ์ให้ถึงถีติภูตังนั่นแหละกามตัณหาก็จะหมดไป ในด้านปัญญาหลวงปู่แหวนจะสอน ผู้ที่ดำเนินมรรคปัญญาว่า ธรรมทั้งหลายไหลมาจากเหตุ ให้กำหนดเหตุ รู้เท่าทันเหตุ เหตุดับลง จิตก็เป็นพุทโธ เพราะละเพราะวางเพราะถอดเพราะถอน เหตุแห่งธรรมทั้งหลายได้แล้ว เหตุแห่งธรรมดับลงแล้ว จิตจึงเป็นพุทโธ ก็สบายเท่านั้นผู้นั้น ก็มีพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ที่ใจ ใจเป็นพุทโธ ใจเป็นธัมโมใจเป็นสังโฆก็สบายเท่านั้น นั่นแหละคือที่สุดของวิบากกรรมนั่นแหละคือที่สุดของวัฏฏะ